เข้มมุกทำไมไม่ประกาศเปิดตัวเป็นแฟนกันสักที นะครับ มันมองได้หลายมุม นะครับ แต่เอาเนี้ย ในมุมผมนะครับเดี๋ยวผมจะตบท้ายนะครับ จะเห็นอะไรนะผมมีคำตอบตบท้ายไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวขอบิวก่อน อยากจะสนับสนุนช่องนะครับโอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือถ้า ยังไม่อยากสนับสนุนก็สนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีหลายเหตุผลนะครับแล้วแต่คุณชอบเหตุผลไหนคุณกดเลยนะครับอย่าลืมเก็บไว้กดเหตุผลของผมนะครับ เหตุผลข้อที่1นะครับ เอาเหตุผลแบบเชิงลบมั่งละกันไอ้พวกเชิงลบเขาจะน้อยใจ เขาก็จิ้นไปอย่างนั้นแหละนะครับขายของขายของจริงเขาไม่ได้รักกันหรอกเนี่ยไอ้พวกเชิงลบจะกด1แต่คิดว่าผมไล่ออกไปหมดแล้ว นะครับไอ้หนึ่งนี่ไม่ต้องไปวิเคราะห์มากนะครับแต่มันมีคนที่คิดแบบนี้ กด2นะครับ รอเวลาเปิดตัวประเด็นคือรอถึงเมื่อไหร่ ประเด็นคือรอถึงเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นสำคัญคือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แล้วก็อาจจะมีพวกที่3นะครับ ผมเปลี่ยนดีกว่าผมไล่ตามเฉดดีกว่า กด1คือ0ใช่ไหมไม่มีความหวังหรอกนะครับ กด2นะครับก็คือว่า มุกเขาดูนาน มุกเขาดูนาน2 2ก็คือมุกเขาอะเข้มอาจจะไม่ใช่สเปคมุก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยต้องใช้เวลาบิวนาน ข้อ2นะฮะอันนี้คือมีความหวังแค่ประมาณ 20-30% นะครับใครเห็นด้วยกด2นะครับแต่ผมไม่เห็นด้วยนะไอ้2ข้อนี้ แต่เดิมมันเหมือนจะเป็นข้อ2นะหรือ1หรือ2ใช่ไหมครับแต่ตอนหลังผมว่ามันพูฟเกินไปแล้ว1 2ไม่ใช่ละ ข้อ3มุกเขาดูนาน แต่เดิมมันก็เหมือนเป็นข้อนี้นะครับมันค่อยๆไล่เฉดกันมานะ มุกเขาดูนานนะ ผมให้การดูนานของมุกและดูจนถึงแบบนี้นะถ้าเป็นแบบนี้นะ 60% นะครับมีโอกาสสำเร็จ 60% มุกเขาดูนาน นะครับแต่เขาก็ดูนานจริงแหละแต่ผมว่าเข้มผ่านเฟสของการดูนานไปละ มาเปลี่ยนมาดูงานแทนไม่ใช่นะครับดูเปลี่ยน ดูนาน <laughs> พูดแล้วติดขัด กด3มานะครับถ้าเราคิดว่าที่ยังไม่เปิดตัวพอมุกเขาดูนานนะผมว่าเลยเฟสไปละ มาถึงข้อ4นะครับข้อ4ก็คืออะไรครับเนี่ยเมื่อกี้รอเวลาเปิดตัวนะครับรอเวลาเปิดตัวไม่รู้จะรอถึงเมื่อไหร่แต่ไม่เป็นไรไง ส่วนหนึ่งเท่าที่ได้ยินเหตุผลนะมันอาจจะมีเหตุผลหลายอย่างแต่อันนึงก็บอกว่าเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่า เป็นแฟนกันแล้วเนี่ย ประกาศแล้วเนี่ยเดี๋ยวมุกไปเล่นละครกับคนอื่นในช่องก็จะดูไม่อินเข้มไปเล่นละครคนอื่นก็ดูไม่อินขอโทษนะครับ มันกี่ข้อแล้ววันนี้ข้อ4แล้วใช่ไหม ข้อ4แล้วใช่ไหม กด4มาถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ผมว่าไม่น่าใช่หรืออาจจะใช่แต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่มาต้าน เราเลยจุดนั้นไปแล้วหลังวันกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ ข้อ5นะครับข้อ5 5อย่างที่ผมบอก5สถานะเขาเป็นแฟนกันแล้วแต่เขาแบบสไตล์วัยรุ่นนะมันเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนคือมันวนได้ <laughs> มันวนได้นะครับณตอนนี้สถานะแฟนตอนนี้สถานะเพื่อนอะไรต่างๆมันวนได้ นะครับนี่แหละข้อ5ผมเชื่อ ในข้อ5หรือไม่ก็ข้อ6คือเป็นแฟนกันแล้วแต่ไม่ประกาศอาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับ นั่นแหละอันนี้คือข้อ6นะครับ จริงๆผมมีข้อ7แล้วก็ข้อ8นะครับ แต่เดี๋ยวผมคิดแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไรเอาแค่ข้อ7นะคุณอังกูลก็ชอบเลข7นะครับ เลข7ของผมเนี่ยผมชอบคำตอบนี้มากนะตอนนี้ผมเน้นคำว่า who not how who not how นะครับผมซื้อหนังสือเล่มนึงยังอ่านไม่จบนะแต่ได้ไอเดียแค่ชื่อก็ได้ไอเดียแล้ว ตอนแรกผมดูถูกมันแต่ตอนนี้ผมเอามาใช้กับทุกเรื่องเลย ข้อ7ก็คือว่าไม่สนใจสถานะโว้ย เข้มมุกก็คือเข้มมุก who ไงอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็พอแล้วถูกไหมจะสถานะไหนก็รักนี่คนบอกไง แต่ไอ้มุกแบบเนี้ย มันก็ดีแต่มันก็ดูเฝื่อไปแล้วไงแต่ผมเจอเติมคำว่า who not how ไง ไม่ต้องไปถามไง not why ด้วย who not how กับ who not why ไม่ต้องไปถามว่าทำไมแล้วผมตั้งทำไม ก็นั่นแหละตั้งเพื่อตอบโจทย์แฟนคลับแล้วมาถึงตรงนี้ไงถ้าผมพูดเลยเนี่ยมันจะพีคไหมล่ะผมต้องการความพีคไง ถูกไหม who not how ไงเขาอยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้วสถานะไหนก็โอเคจะเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดแค่นี้ก็มีความสุขสมมุตินะครับอันนี้ในมุมไม่ดีจะเลิกกันก็ไม่เป็นไรไงอย่างน้อยช่วงเวลาตอนนี้ก็มีความสุขไงแต่ผมว่าไม่เลิกกันอันนี้ก็ต้องพูดเอ๊ะทำไมภาพมันกลายเป็นไม่ชัดไป นั่นแหละเอาสรุปก็คือว่า who not how ไงแค่มีเข้มกับมุกก็จบแล้วมากกว่านั้นครับ มีแฟนคลับ ที่ดีและแฟนคลับเข้มมุกดีจริงเห็นไหมยอดวิวของผมเนี่ยได้เยอะตลอดการันตีได้เลย 2,000 ถึงแม้จะตกมาจากเดิมแต่ตอนนี้ก็ 2,000 พื้นฐานนะแล้วผมมั่นใจว่ามันจะมากกว่านั้นได้ นะครับเข้มมุก who not how อยู่ด้วยกันและมีความสุขจบแล้ว สถานะในอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้จะเปิดตัวเมื่อไหร่ไม่รู้ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนแฟนคลับรู้สึกว่าไม่ความสัมพันธ์ไม่ดีนะไม่รู้ไงแต่อยู่ด้วยกันและมีความสุขขอเพียงมีเข้มมุกอยู่ด้วยกันจบ จบนะทุกอย่างจบโอเคไหม ทุกอย่างจบทำไมมืดไปอีกแล้วอ่ะผมเบื่อมากเลยมันจะมาประหยัดพลังงานยังไงสู้เครื่องเก่าไม่ได้นะครับ นั่นแหละไม่รู้เซตยังไงแต่ช่างมันเอาเป็นว่า who not how มีแค่เข้มมุก และแฟนดอมที่สนับสนุนก็เพียงพอแล้วนะครับ หรืออื่นๆมีเพื่อนฝูงที่ดีมีอะไรพอแล้ว who not how ผมเน้นแค่คำนี้นะครับ อยากสนับสนุน who อยากสนับสนุนผมนะครับ โอนเงินได้ที่เลขที่บัญชี ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็หรือ ถ้าคิดว่า ยังไม่อยากสนับสนุนด้วยตัวเงินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมถ้าเป็นผมผมกด 7 นะครับ ผมเน้น who not how สวัสดีครับ